สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Art Rodzing นะครับวันนี้นะครับพิเศษอีกแล้วครับเพราะว่าผมมี Mercedes-Benz นะครับคันนี้นะครับเป็น Benz e200 นะครับโฉม W211 นะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้ครับแค่เจ้าของเก่าเขาแต่งมาก็รายละเอียดประมาณแสนกว่าบาทแล้วนะครับบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะครับตัวรถคันนี้นะครับเป็นปี 2006 จด 2008 นะครับ Option จัดเต็มสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรถกันดีกว่าครับ นี่นะครับ Mercedes-Benz e200 Kompressor W211 นะครับ ปี 2006 จด 2008 นะครับ สีตัวรถนะครับเขาก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยครับ สวยงามมากครับ สีเงาเงาแบบนี้เลยครับ อาจจะมีคราบน้ำบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับ นี่ครับ สีสันสวยงามจริงๆครับรถคันนี้นะครับผ่านการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ service ตลอดเลยครับ บอกเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อกอมาอย่างแน่นอน 100% ครับ ถือว่ารถสวยงามมากจริงๆนะครับ และที่สำคัญนะครับเขาได้เป็นโฉมหน้าธนูแล้วด้วยนะครับ หล่อเหลาเอาการมากครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าทรงใหม่แบบนี้นะครับ facelift แล้วนะครับ เป็นลูกแก้วข้างในนะครับแล้วก็กรอบทั้งหมดก็เป็น minor change แล้วนะครับ จะสังเกตยังไงครับเขาจะมีเส้นสายให้ถึง 4 เส้นตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ สวยงามมากครับ โคมใสๆคู่หน้าเลยครับ และดูในส่วนของกระจังหน้าครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมครับ มาพร้อมกับดาวจมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีดาวลอยให้ด้วยครับ กระจังหน้าตกแต่งเป็นหน้าธนูแล้วสวยงามครับ กันชนด้านหน้าก็สวยงามนะครับ กันชนอันนี้นะครับเป็นหน้าธนู AMG แท้ๆนะครับ สวยงามมากครับ มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้ถึง 6 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 ตำแหน่งนะครับ ถือว่าสวยงามมากครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ไฟติดหมดทุกดวงนะครับ กระจังข้างล่างไม่มีแตกหักนะครับ สวยงามมาก และทะเบียน 3779 นี่คือผมให้ไปด้วยนะครับ การันตีได้เลยนะครับ รถสามารถโอนขนส่งได้ 100% เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อก่อนเลยครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อ Mercedes-Benz นะครับ เป็นแม็กแท้นะครับ 5 ก้านแบบนี้เลยครับ เป็นขอบ 17 นะครับ ล้อถือว่ายังสวยงามอยู่เลยนะครับ เงาๆแบบนี้ครับ รัดคู่กับยางดันลอปนะครับ 225 50 R17 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ ขับลุยฝนมาเมื่อวานครับและดอกยางนี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ วิ่งได้อีกยาวๆนะครับ และส่วนช่วงล่างคันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเช็คดูให้หมดแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับช่วงล่างคันนี้นะครับลูกหมากคันชักนะครับ เสื่อมสภาพนะครับ เราก็เลยทำการแก้ไขให้นะครับและในตัวของเบรกนะครับผ้าเบรกคันนี้ก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกให้ใหม่ถึง 4 ตัวเลยนะครับ หน้า 2 หลัง 2 ครับ เอาไปวิ่งกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ ช่วงล่างนี่คือผมเอาขึ้นหอยเช็คให้หมดแล้ว และทำให้จบเลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับสีเทาสวยงามแบบนี้เลยครับการันตีครับรถสวยงามจริงๆครับมาพร้อมกับโลโก้ Elegant นะครับเส้นสายยาวๆแบบนี้เลยครับและถัดขึ้นมาครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้โคมใสๆเลยครับถือว่าด้านข้างสวยงามมากจริงๆนะครับและฟิล์มคันนี้นะครับเพิ่งติดให้ใหม่รอบคันนะครับที่จับประตูครับก็เป็นแบบโครเมียมนะครับสวยงามมากครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยครับด้านท้ายนะครับ Mercedes-Benz 211 เบนซินคันนี้นะครับไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ Facelift Minor Change แล้วนั่นเองครับเป็นไฟท้ายทรงรังผึ้งนะครับสวยงามนะครับเป็นเม็ด LED แบบนี้เลยครับไฟท้ายนะครับสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีถลอกนะครับมาพร้อมกับโลโก้ KOMPRESSOR เงาๆนะครับโลโก้เบนซ์นะครับแล้วก็โลโก้ e200 ครับโลโก้สวยงามไม่เคยถูกแกะนะครับและด้านบนนะครับเขาก็จะมีตูดเป็ดให้ด้วยนะครับอันนี้เจ้าของเก่าเขาเคลมไว้ว่าสั่งจากอเมริกาเลยนะครับมาพร้อมกับ wing หลังนะครับนี่ครับ2ชิ้นนี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับแต่งดูลงตัวมีมิติมากขึ้นนะครับและในส่วนของกันชนด้านท้ายครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยอีก4ตำแหน่งนะครับสวยงามรัดด้วยโครเมียมหรูหราครับและดูในส่วนของกันชนนะครับไฮไลท์อีกแล้วครับกันชนนะครับก็จะเป็นกันชนบาบัสนะครับ สวยงามมากครับดูหรูหราเอาการครับกันชนบาบัสนี่ก็คือหลายหมื่นแล้วนะครับมาพร้อมกับท่อคู่เลยนะครับท่อออก4รูแท้ๆครับเจ้าของเขารักรถมากเขาแต่งถึงมากครับถือว่าคันนี้เป็นสภาพที่น่าเก็บใช้อีกคันเลยนะครับและมาเปิดท้ายกันดูนะครับนี่ครับด้านท้าย e200 สวยงามนะครับใหญ่โตกว้างขวางนะครับสักหลาดยังสวยงามอยู่เลยครับและดูในส่วนของจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับ เครื่องเสียง Bose นะครับถือว่าเครื่องเสียงอันนี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับเจ้าของเก่าเคลมมาอีกแล้วครับว่าเครื่องเสียงนี่คือแต่งมาเป็นแสนนะครับเบสแน่นๆฟังเพลงเพราะๆได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันดูนะครับนี่ครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับดูโครงสร้างครับ mark เดิมจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับรถการันตีครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% แน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเราดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับจิกไปต้องมีรอยเล็บนะครับนี่ครับแบบนี้เลยซีลกาวเดิมนะครับมาพร้อมไม้ฉุกเฉินให้นะครับสักหลาดยังสวยงามอยู่เลยครับและดูฝั่งซ้ายครับนี่ครับจิกไปต้องมีรอยเล็บนะครับท้ายเดิมนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับรถคันนี้เดิม 100% จริงๆครับถือว่าสวยงามมากนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันต่อครับนี่นะครับในส่วนของด้านใน Mercedes-Benz W211 เบนซินนะครับด้านในเขาก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยครับสวยงามนะครับเบาะหนังไม่มีฉีกขาดนะครับหนังยังตึงๆอยู่เลยครับมาพร้อมกับ stitching นะครับแบบนี้เลยครับสวยงามมากครับเบาะหนังยังสวยงามเลยนะครับและดูฝั่งคนนั่งครับ นี่ครับฝั่งคนนั่งสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะยังเนียนกริบอยู่เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างประตูครับนี่ครับ Elegant นะครับลายไม้เขาต้องลากยาวไปจนสุดขอบประตูนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนั่นเองครับ มาพร้อมกับที่ปรับเบาะแบบไฟฟ้านะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับ 8 ทิศทางนะครับ มี memory set ให้อีกถึง 3 ตำแหน่งครับ ปุ่มไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ ใช้งานได้ครบครับ และดูในส่วนของที่ปรับกระจกครับ ปุ่มไม่มีลอกไม่มีถลอกใช้งานได้ครบเลย แผงข้างประตูยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับ หนังยังอยู่ในสภาพที่โอเคเลยครับ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันนิดนึงครับ นี่ครับโครงสร้างครับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับน็อตไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับ ดูด้านล่างครับนี่ครับตัวเลขตรงหัวน็อตยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็เพจ Mercedes-Benz จากโรงงานนะครับ ไม่เคยผ่านการแกะเลยครับ บันไดทางขึ้น Mercedes-Benz สวยงามแบบนี้เลยครับ และดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับรูกลมๆคมๆสวยๆครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักแน่นอน 100% นะครับ ถือว่ารถนี่คือพร้อมใช้เลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบน้ำเต้า 2 ดอกแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับเขาอยู่ที่ 188,000 กิโลครับ ถือว่ารถวิ่งไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถปี 06.08 นะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้ก็ได้เป็นตัวไมล์ใหม่แล้วนะครับ ไมล์สีขาวเลยสวยงามครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องแอร์กันครับ ช่องแอร์ก็สวยงามนะครับ ไม่มีฟันหักนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีลอกนะครับ มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งแบบนี้นะครับ สวยงามเลยครับและถัดลงมานะครับก็จะเป็นส่วนของลายไม้นะครับ ลากยาวนะครับ ไปจนถึงสุดขอบประตูนะครับ หรูหรามากครับ ภายในเอาเรื่องนะครับผม และถัดลงมานะครับ จุดไฮไลท์อีกแล้วนะครับ หน้าจอนะครับคันนี้ก็เป็นหน้าจอของ Pioneer นะครับ คู่กับเครื่องเสียง Bose นะครับ คือสุดยอดมากๆนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM AUX ได้หมดเลยนะครับ เล่นแผ่น CD ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้นะครับ ฟังเสียงกันครับ นี่ครับ ต้องมาฟังตัวจริงนะครับ เพราะกว่าที่ออกในกล้องอีกนะครับ เสียงเบสเอาเรื่องมากครับ แต่งมาประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม โอเคครับ และถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มม่านหลังนะครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอนครับ ไฟฉุกเฉินครับ ปุ่มปลดล็อกรถนะครับ ปุ่มล็อกรถนะครับ แล้วก็ระบบ ESP หรือระบบช่วยในการขับขี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแอร์อีกนิดนึงครับ แอร์คันนี้นะครับก็เป็นแอร์แบบดิจิตอล dual zone นะครับ มีดิจิตอลบอกอุณหภูมิให้ด้วยนะครับ ปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นแอร์ใหม่แล้วด้วยครับ สวยงามมากนะครับ ถือว่าคันนี้ครบๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่จุดบุหรี่กันนะครับ นี่ครับ ช่องใส่เศษเหรียญนะครับ หรือเสียบ power outlet ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ฝาปิดสวยงามนะครับ ติดโลโก้ AMG ให้ด้วยนะครับ และดูในส่วนของเกียร์กันต่อครับ เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบ 5 speed นะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ โหมด C กับโหมด S นะครับ อยากแรงก็ S นะครับ อยากประหยัดก็ C นะครับ หัวเกียร์สวยงามไม่มีแตกหักไม่มีถลอกนะครับ ถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดครับ สวยงามเลย และถัดลงมาครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม parking sensor นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีเสียงสัญญาณเตือนเวลาถอยจอดให้ด้วยครับ ถ้ารำคาญก็สามารถปิดได้ครับ และถัดลงมานะครับ นี่ครับเจ้าของเก่าเขาติด AMG Special Edition ไว้ด้วยนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าแค่เพจอันนี้อย่างเดียวก็หลายตังค์แล้วนะครับ เจ้าของเขาต้องการแต่งแบบไม่ให้เหมือนใครนะครับ ต้องมีโลโก้ไว้ด้วยครับ นี่ครับช่องเก็บแก้วนะครับ นี่ครับ แต่งเพิ่มอีกแล้วครับ สามารถเก็บแก้วน้ำได้2ใบเลยนะครับ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 นะครับ โอ้ถือว่าเอาเรื่องครับ และดูที่เท้าแขนนะครับ สวยงามนะครับ หนังอาจจะมีย่นไปบ้างนะครับ แต่ผมเก็บให้แน่นอนอันนี้ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ เปิดออกมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับ มาพร้อมกับรีโมทบังคับของ Pioneer ให้ด้วยนะครับ และดูช่องด้านล่างครับ ก็ลึกพอสมควรนะครับ เก็บของได้ และดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ ก็เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชัน 2 ฝั่งนะครับ ติดโลโก้เบนซ์แบบนี้ให้ด้วยครับ สวยงามจริงๆครับ อันนี้เจ้าของเก่าเขาติดเพิ่มนะครับ หนังยังสวยงามอยู่เลยครับ จับกระชับมือแน่นอนครับ stitching ทุกอย่างสวยงามครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆนะฮะ และถัดขึ้นมาครับจะเป็นในส่วนของก้าน cruise control นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับ ปรับแบบไฟฟ้าได้ด้วยครับ นี่ครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ ใช้งานได้หมดเลยครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้นะครับ ใช้งานได้เต็ม 100% นะฮะ และถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ คันนี้ก็จะมีกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าให้ด้วยนะฮะ ถือว่าแถมไปให้เลยครับกับตัวรถนะครับ และดูของหลังคาครับ สวยงามเนียนๆนะครับ ม่านบังแดดครับ นี่ครับ ไฟติดนะครับ ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้คือจะเป็นจุดอ่อนของ W211 นะครับ เพราะปกติเวลารถเข้ามาแล้วอันนี้ชอบเสียนะครับ แต่นี่คือสวยงามมากนะฮะ และดูในส่วนของนี่ครับ ตัวเปิดไฟนะครับ นี่ครับ ยังสวยงามอยู่เลยครับ อันนี้คือที่ฉีดล้างไฟหน้านะครับ อันนี้คือปรับความสูงของไฟครับ และนี่คือที่เปิดไฟนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ สวยงามครับ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับแป้นเหยียบนะครับเป็น AMG แท้ๆนะครับคันนี้นะครับใส่แป้นเหยียบ AMG แท้มาให้ด้วยนะครับก็คือการันตีได้เลยครับคันนี้ของแท้ทุกชิ้นนะฮะซื้อของแต่งแถมรถเลยก็ว่าได้นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับด้านหลังสวยงามนะครับเบาะหนังยังอยู่ในสภาพที่โอเคมากๆนะครับเบลใสสะอาดเลยนะครับเบาะสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้มีพรมกระดุมให้ด้วยรอบคันนะครับยังไม่พอครับมีพรมแล้วก็ติดตา Mercedes-Benz ให้อีกนะครับสวยงามจริงๆครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องแอร์ครับไม่มีฟันหักนะครับใช้งานได้ปกติครับแอร์เย็นทั้งคันแน่นอนครับการันตีครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบ power outlet อีก 12 โวลต์นะครับสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ข้างหลังได้นะครับและดูในส่วนของที่เท้าแขนกันครับนี่ครับที่เท้าแขนสวยงามนะครับนี่ครับ มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆให้ครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องวางแก้วนะครับทุกอย่างอุปกรณ์คันนี้ใช้งานได้หมดเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับ บุ๊กให้ด้วยนะครับคู่มือจากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับผมโอเคครับหลักๆด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ M271 เป็นเครื่องเบนซินฝาร่องแล้วด้วยนะครับถือว่าเป็นเครื่องตัวท็อปสุดแล้วนะครับเครื่องตัวนี้นะครับทนทานมากนะครับรักษาดูแลง่ายนะครับ service ถูกนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับและที่สำคัญนะครับแรงม้าคันนี้นะครับเขาเคลมมาเลยนะครับอยู่ที่170 กว่าม้านะครับแรงม้าเยอรมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับและอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับเฉลี่ยเลยครับอยู่ประมาณ14 กิโลลิตรบวกๆได้เลยนะครับถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับนี่ครับผมให้ดูก่อนนิดนึงนะครับเครื่องยนต์นะครับแห้งๆเลยนะครับไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะนำรถมาจำหน่ายนะครับตอนรถเข้านะครับผมได้นำรถคันนี้นะครับไปเช็คสตาร์นะครับเสียบคอมเช็คโค้ดนะครับคันนี้นะครับปรากฏว่ารถยังอยู่ในสภาพที่ปกติมากๆนะครับเครื่องเกียร์ปกติครับไม่มีจุดใดเสียหายเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเขา service ตลอดนะครับและผมก็ได้ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับคือของเหลวนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับเอาไปเริ่มศูนย์ PFC ได้เลยครับคือรถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆครับและดูในส่วนของโครงสร้างกันนิดนึงครับน็อตฝั่งขวานะครับสวยงามนะครับรอยปั๊มยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับสวยงามเลยครับโครงสร้างดีมากๆนะครับ คานหน้านะครับสวยงามนะครับคานหน้าเดิมทุกจุดนะครับดูน็อตฝั่งซ้ายครับนี่ครับ mark เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยผ่านการแกะเลยฮะถือว่าสวยงามมากๆครับการันตีครับรถสวย 100% ครับและดูนะครับเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คนะครับยังสวยงามอยู่เลยคมๆนะครับแผ่นกันความร้อนสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีถลอกนะครับถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้สมบูรณ์แบบมากครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้จะขับดีแค่ไหนครับไปครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่กันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะขับดีแค่ไหนนะครับไปครับ เกียร์เปลี่ยนลื่นๆเลยนะครับไม่มีสะดุดนะครับความร้อนก็อยู่นิ่งๆนะครับ นี่ครับความร้อนครับ นิ่งๆเลยครับ ไม่ข้าม 80-90 นะครับ เดี๋ยวดูผมเทโค้งนะครับ นี่โค้งได้อย่างมั่นใจเลยครับ ช่วงล่างเอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเพิ่ง service ให้ใหม่หมดนะครับ ระบบเบรกนะครับเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกให้ใหม่หมด4ตัวเลยครับ นี่ครับกระแทกคันเร่งไปเลยครับ ถือว่าการขับขี่คันนี้เขาดีมากนะครับ นี่ครับผมเทโค้งไปเลยครับ โค้งได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วกันดีกว่านะครับ ว่าเหยียบแล้วรถคันนี้เขาจะอัตราตอบสนองความเร็วจะดีแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆลงมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในกล้องอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศข้างนอกเขาครึ้มมากเลยครับ เสียงภายในห้องโดยสารนี่คือเงียบมากๆนะครับ นี่ครับผมคลิกดาวไปเลยครับ ดูเอาครับ แป๊บๆ120แล้วนะครับ ขับในเมืองขับต่างจังหวัดทางใกล้ทางไกลได้หมดนะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ ผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ ประวัติเจ้าของเก่าเขาดีมากๆนะครับ service ตลอดนะครับ แล้วผมก็นำมา service เพิ่มนะครับ จุดใดที่มันเสียหายผมก็ทำการ service เลยนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนครับ นี่ครับแรงมากครับ โค้งไปเลยครับ ผมแตะเบรกนิดเดียวเองครับ คลิกดาวครับ นี่เกียร์เปลี่ยนเรื่อยๆนะฮะ และอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ 14 กิโลลิตรบวกๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมข้าม 120 ไปแล้วนะครับ ถือว่ารถขับดีมากจริงๆครับ และอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่ารถคันนี้เขาแต่งถึงจริงๆด้วยครับ เจ้าของเก่าเขาแต่งแล้วก็รักษาดูแลมาอย่างดีนะครับ รถใช้งานน้อยด้วยครับ ฝนเริ่มพรำๆแล้วครับ อันนี้ผมขับมือเดียวด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ครับ ติดหมดนะครับ ใช้งานได้หมดเลย ผมเปิดไฟหน้าให้นะครับ นี่ครับ เปิดไฟหน้าแล้วนะครับ หน้าปัดจะสว่างขึ้นมาทันทีครับ ถือว่าขับดีมากครับ ช่วงล่างนิ่งๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสรุปการขับขี่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไม่แพงแน่นอนครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองขับมานะครับ บอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับ รถคันนี้คือเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ ผมจัดการ service แล้วก็ทำให้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าพื้นฐานนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมาอยู่แล้วนะครับ และในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ 469,000 นะครับถือว่าราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ เพราะราคาป้ายแดงนะครับ ตอนออกรถใหม่ๆนะครับอยู่ประมาณ 4 ล้านได้เลยครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 10%ของ 4 ล้านแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับ ของแต่งนะครับผมเคลมไว้เลยครับ ประมาณแสนบวกบวก up ไปเลย 200,000 ได้เลยนะครับ ซื้อของแต่งแถมรถนะครับ ราคานี้คือคุ้มมากๆแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้รถ 2 มือเท่านั้นนะครับ ผมรับประกันการโอน 100%เต็มนะครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ และราคานี้นะครับผมส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ โอนฟรีสไลด์ฟรีให้ด้วยครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz e200 Kompressor โฉม W211 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ